กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC นะครับ มีรายการบั้งไฟนะครับ บ้านน้ำอ้อมนะครับ วันที่ 19 กรกฎาคม 2568 นะครับ บ้านน้ำอ้อม ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับ รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับ มีบั้งไฟล้านขนาดท่อ 8 ชนหางกันนั่นนะครับ ระหว่างไก่ทองกับชัยเจริญนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ รายการบั้งไฟนะครับ บั้งที่ 1 แอดเทวดา ปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองนะครับ บั้งที่ 2 ส.ราชวงศ์ ปีศาจหางจากบ้านเดียวกันนะครับ บั้งที่ 3 ส.พรพิมล บั้งที่ 4 หนุ่มกุดชุม บั้งที่ 5 ทองภักดีนะครับ ปีศาจหางจากหนองแอวมอง อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ บั้งที่ 6 นะครับ ศรีธนญชัยนะครับ บั้งที่ 7 นครหนองไฮนะครับ บั้งที่ 8 เบนซ์นำชัยนะครับ บั้งที่ 9 สามเทพนะครับ บั้งที่ 10 สมคิดการเบาะนะครับ บั้งที่ 11 โกแก่ 12 เทพสมพร ปีศาจหางจากม่วง 30 นะครับ บั้งที่ 13 ไผ่สีทอง อองลองเด้อน้อง บั้งที่ 14 ปิยะสุดขอบฟ้า บั้งที่ 15 กำไลแสน 16 ช้างเผือก 17 ซุปเปอร์เฮง 88 18 อ.เฉลิมพล ปีศาจหางจากบ้านขุมเงินนะครับ บั้งที่ 19 ก้องฟ้า พระเอกใหญ่ในเมืองค้อนะครับ บั้งที่ 20 สายพิณโตติตงนะครับ คู่พิเศษชมบั้งไฟล้าน คู่เอก เทพพนมบวกไก่ทอง ชนหางกับชัยเจริญนะครับ กรรมการพ่อแดเมืองมหา พ่อทิพนมไพร <laughs> พ่อทิลอยฟ้า บวกพ่อแทน บวกพ่อหลอด บวกพ่อสีหมง คนราศี บวกพ่อบ่าวดอกคูณ รับประกันคุณภาพโดยห้ามังกร บวกชมรมคนรักบั้งไฟยโสธร ค่าประกันส่วนบุคคล 300 เพียงๆ นะครับ อ่ะ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม ไปชมบั้งไฟล้านสองบั้งก็เกินคุ้มแล้วนะครับ สุดยอดมากๆ บั้งไฟล้านนะครับ เทพพนมบวกไก่ทองนะครับ บวกเทพพนมบวกไก่ทองนะครับ ชนหางกับชัยเจริญนะครับ ชนกันเลยนะครับ เป็นตาน่าสนใจมากๆ เลยนะครับผม ส่วนความชอบส่วนตัวกะติ๊กสีเขียวๆ มีพี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับ บอกไปก่อนเป็นความชอบส่วนตัวของหลอด FC นะครับ บ่เกี่ยวข้องไฟใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ หลอดมัก ส.พรพิมลครับ บั้งที่ 1 บั้งที่ 2 หลอดมักทองภักดี บั้งที่ 3 หลอดมักเบนซ์นำชัย บั้งที่ 4 หลอดมักสามเทพ บั้งที่ 5 หลอดมักโกแก่ บั้งที่ 6 บวกมักช้างเผือกนะครับ มัดใหญ่มัดหนักลุ้นกันเลยนะครับ ลุ้นเลข 400 ไปนำกันเลยนะครับ อ่ะ ส่วนบั้งไฟแอบแซบลุงหลอดน่าจะเป็นหนุ่มกุดชุมกับนครหนองไฮนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ